กราบสวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้พบกับช่องพระเครื่องพระบ้าน EP ที่ 56 นะคะ กับวันที่1 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะพี่ๆวันนี้เรามี 2 ราคานะ มี 300 บาทกับ 800 บาทนะพี่ๆนะ โอนส่งฟรีปลายทางบวก 50 บาทละค่ะ แล้วสำหรับพี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมครั้งแรกฝากกด Subscribe ช่องให้หนูด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้กันนะคะ และเวลาลงคลิปเนี่ยจะได้แจ้งเตือนรับชมคลิปก่อนใครนะพี่ๆนะ อันนี้ชื่อช่องทางการติดต่อค่ะพี่ๆพระเครื่องพระบ้านเบอร์ติดต่อเบอร์ 0630208898 ค่ะ 0630208898 พี่ๆเบอร์นี้ add ได้ทั้ง ID Line แล้วก็แบบเบอร์โทรเลยนะคะ add ได้ทั้งแบบ ID Line แล้วก็แบบเบอร์โทรเลยนะพี่ๆนะ ชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งรายการพร้อม EP พี่ๆแจ้งรายการพร้อม EP นะหนูแจ้งเสมอเลยนะ เดี๋ยววันนี้เราไปเริ่มที่รายการแรกนะ วันนี้มาดึกเนาะเริ่มที่รายการแรกกันดีกว่า รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วรายการแรกเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วค่ะพี่ๆวันเดือนอันนี้นะคะ รายการแรกนะ เหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะ อันนี้ค่ะรายการแรกสำหรับเหรียญที่หนึ่งค่ะพี่ๆไปที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่สองเป็นพระปางซ่อนหาหลวงพ่อทับ พระปางซ่อนหาหลวงพ่อทับรายการที่สองพี่ๆองค์นี้นะ รายการที่สองนะ ส่องพอเห็นเนื้อนะจ๊ะไปที่รายการต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นเจ้าสัวรุ่นสองรายการที่สามเป็นเจ้าสัวรุ่นสองพี่ๆองค์นี้เป็นเจ้าสัวรุ่นสองนะ สำหรับรายการที่สามค่ะ ขอบคุณสำหรับพี่ๆที่เข้ามาเป็นห่วงเป็นใยนะ เรื่องเสียงของน้องนะ ใกล้หายแล้วพี่ๆไม่ต้องเป็นห่วงนะ บอกให้ทานน้ำอุ่นก็ทานน้ำอุ่นค่ะ ให้อมอะไรนะลูกอมตาตะขาบห้าตัวก็อมนะพี่ๆนะ ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ ไปที่รายการต่อไปพี่ๆรายการที่สี่นะ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อไปค่ะ จอบใหญ่หลวงพ่อไปรายการที่สี่นะพี่ๆนะ ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วนะ อันนี้นะคะรายการที่สี่นะพี่ๆนะ จอบใหญ่หลวงพ่อไปนะคะเลี่ยมขอบข้างนะสำหรับรายการที่สี่นะจ๊ะ ไปที่รายการต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเป็นเหรียญหล่อโบราณวัดบ้านแหลม รายการที่ห้าเป็นเหรียญหล่อโบราณวัดบ้านแหลมจ้ะสำหรับรายการนี้นะพี่ๆนะ เหรียญหล่อโบราณวัดบ้านแหลมรายการที่ห้าค่ะ กล้องชัดบ้างไม่ชัดบ้างเนาะ อันนี้รายการที่ 5 นะพี่ๆนะ ไปที่รายการต่อไปกันนะ รายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 เป็นเหรียญอาจารย์นำวัดดอนศาลา รายการที่ 6 เป็นเหรียญอาจารย์นำวัดดอนศาลาพี่ๆ อย่าลืมนะ แจ้งรายการพร้อม EP นะพี่ๆนะ แจ้งรายการพร้อม EP ให้น้องนะ อันนี้รายการที่ 6 นะคะ เหรียญอาจารย์นำวัดดอนศาลาพี่ๆ ไปที่รายการต่อไปเป็นรายการที่ 7 นะ รายการที่ 7 เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะ รายการที่ 7 เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะพี่ๆ องค์นี้นะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะ วัดประดู่ชิมพี รายการที่ 7 นะคะ มาดึกเนาะวันนี้ ไปที่รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 8 พี่ๆ รายการที่ 8 เป็นเหรียญอาจารย์ขัน รายการที่ 8 เป็นเหรียญอาจารย์ขันค่ะ เหรียญนี้นะคะ รายการที่ 8 นะพี่ๆนะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ รายการที่ 9 นะพี่ๆ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ รายการที่ 9 องค์นี้นะ EP ที่ 56 แล้วนะพี่ๆ แจ้งรายการพร้อม EP นะจ๊ะ ไปที่รายการต่อไป รายการที่ 10 นะคะ รายการที่ 10 เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดค่ะ วัดกาหลง รายการที่ 10 เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ องค์นี้นะ รายการที่ 10 นะพี่ๆนะ ไปที่รายการต่อไปรายการที่ 11 ค่ะ รายการที่ 11 เป็นเหรียญหลวงพ่อแดง รายการที่ 11 เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ องค์นี้นะ วันนี้มี 2 ราคานะจ๊ะ มี 300 กับ 800 บาทนะ องค์นี้ 11 นะ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 12 ค่ะ 12 เป็นเหรียญหลวงพ่อนุ้ย 12 เป็นเหรียญหลวงพ่อนุ้ยพี่ๆ องค์นี้นะ เหรียญหลวงพ่อนุ้ย รายการที่ 12 ค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 13 ค่ะ เหรียญนี้ไม่มั่นใจพี่ๆ เดี๋ยวนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อยอดนะ แต่หนูแจ้งเป็นรายการดีกว่าเนาะ รายการที่ 13 นะพี่ๆ นะ เหรียญรายการที่ 13 นะ วันนี้มาดึกนะ อันนี้นะคะ รายการที่ 13 นะพี่ๆ นะ ไปที่รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 14 พี่ 14 เป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่ง 14 เป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งพี่ๆ องค์นี้นะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 15 อันนี้เป็นเหรียญหล่อเนื้อเมฆพัดรายการที่ 15 นะคะ เหรียญหล่อเนื้อเมฆพัดรายการที่ 15 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 16 ค่ะ 16 เป็นเหรียญหลวงพ่อชอบ รายการที่ 16 เป็นเหรียญหลวงพ่อชอบค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 17 ค่ะ 17 เป็นจอบหลวงพ่อเพชรนะ รายการที่ 17 นะคะ เป็นจอบหลวงพ่อเพชร รายการที่ 17 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 18 นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง รายการที่ 18 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 19 เป็นพระปางซ่อนหาพี่ๆ รายการที่ 19 เป็นพระปางซ่อนหา แต่องค์นี้มีสองหน้านะ องค์นี้มีสองหน้านะพี่ๆ นะ พระปางซ่อนหาองค์นี้มีสองหน้ารายการที่ 19 นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 20 ค่ะ 20 เป็นเต่าหลวงพ่อเงิน 20 เป็นเต่าหลวงพ่อเงินพี่ๆ องค์นี้นะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นเต่าหลวงพ่อเงิน รายการต่อไปรายการที่ 21 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อหลุ่นนะ 21 เป็นเหรียญหลวงพ่อหลุ่นค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ 22 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อไป 22 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ 23 เป็นพระปิดตาพี่23 เป็นพระปิดตานะ องค์นี้นะคะ 23 เป็นพระปิดตาพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่ 24 นะ เป็นชินราชหลวงพ่อแก้วรายการที่ 24 ค่ะ เป็นชินราชหลวงพ่อไม่ใช่นะอะไรนะหลวงปู่บุญองค์นี้นะหลวงปู่บุญไม่ใช่หลวงพ่อแก้ว 24 นะพี่ๆนะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ 25 ค่ะ องค์นี้เป็นพระปิดตามี 25 องค์นี้เป็นพระปิดตานะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ 26 ค่ะ 26 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อรุ่ง 26 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อรุ่งพี่ๆองค์นี้นะ 26 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อรุ่ง รายการต่อไปค่ะรายการที่ 27 ค่ะ องค์นี้ไม่ทราบที่นะ รายการที่ 27 นะพี่ๆนะ องค์นี้ไม่ทราบที่นะคะ รายการที่ 27 รายการต่อไปค่ะรายการที่ 28 ค่ะ องค์นี้เป็นพระปิดตาวัดท้ายย่านนะ พระปิดตาวัดท้ายย่านรายการที่ 28 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 29 ค่ะ เป็นพระนาคปกนะ 29 เป็นพระนาคปกค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 30 องค์นี้เป็นพระปิดตายันยุ่งนะ 30 นะพี่ๆนะ เป็นพระปิดตายันยุ่งนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 31 ค่ะ องค์นี้ก็เป็นพระปิดตายันยุ่งรายการที่ 31 พี่ๆ องค์นี้ 31 นะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 32 องค์นี้เป็นพระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ว 32 นะ องค์นี้นะ รายการต่อไปจ้ะ รายการที่ 33 องค์นี้ก็เป็นพระปิดตาวัดไทยย่านนะ องค์นี้เป็นพิมพ์กบนะ รายการที่ 33 นะพี่ๆนะ เป็นพิมพ์กบนะ 33 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 44 องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปรายการที่ 34 พี่ องค์นี้รายการที่ 34 นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 35 องค์นี้เป็นพระปิดตา มีไม่ทราบที่ 35 นะ มีอุดอยู่ข้างใต้นะพี่นะ รายการที่ 35 นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 36 พี่ๆ เป็นกิ่งตั๊กแตนนะ รายการที่ 36 นะคะ องค์นี้เป็นกิ่งตั๊กแตน รายการต่อไปค่ะรายการที่37ค่ะองค์นี้เป็น สมเด็จหลวงพ่อกวยรายการที่37ค่ะ <coughs> องค์นี้นะพี่ๆนะ37นะ รายการต่อไปค่ะรายการที่38เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้าย38เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันค่ะ รายการที่38นะองค์นี้นะพี่ๆนะ รายการต่อไปค่ะรายการที่39ค่ะองค์นี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยรายการที่39พี่ๆเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยรายการที่39ค่ะ ไปที่รายการต่อไปค่ะรายการที่40นะองค์นี้เป็นพระปิดตาพี่รายการที่40ค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่41เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินรายการที่41นะคะ องค์นี้เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ41รายการต่อไปค่ะรายการที่42องค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะ42รายการต่อไปค่ะรายการที่43เป็นสมเด็จระฆังหลังค้อนพี่ๆ43เป็นสมเด็จระฆังหลังค้อนค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่44เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิม รายการที่44องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ44 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 45 องค์นี้เป็นพ่อเงินพิมพ์นิยมรายการที่ 45 ค่ะ องค์นี้เป็นพ่อเงินพิมพ์นิยมนะพี่ๆนะ รายการที่ 45 นะคะ อย่าลืมนะพี่ๆนะ ชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งรายการพร้อม EP นะพี่ๆนะ แจ้งรายการพร้อม EP นะคะ ไปที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 46 นะ เป็นสมเด็จจิรดา รายการที่ 46 เป็นสมเด็จจิรดาค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 47 องค์นี้เป็นพระนางพญารายการที่ 47นะพี่ๆนะ องค์นี้เป็นพระนางพญานะคะ 47 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 48 องค์นี้ก็เป็นพระนางพญานะพี่นะ รายการที่ 48 นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 49 องค์นี้เป็นซุ้มกอนะ 49 เป็นซุ้มกอค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 50 องค์นี้ก็เป็นซุ้มกอนะพี่ๆนะ รายการที่ 50 องค์นี้ก็เป็นซุ้มกอนะ ยังอยู่ในรายการ 300 บาทนะพี่ๆนะ วันนี้รายการที่ 50 นะคะ เหมือนจะไม่ชัด โอเค รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 51 พี่ๆ เราจะปิดท้ายด้วยสมเด็จนะของ EP นี้นะ เป็น 300 บาทนะสำหรับรายการ 300 นะ ปิดท้ายสมเด็จนะพี่ๆนะ ถึงรายการที่ 60 นะคะ อันนี้ 61 นะพี่ๆนะ เป็นสมเด็จนะ 61 นะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 62 ค่ะ รายการต่อไปจ้า รายการที่ 63 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 64 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 65 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ อะไรนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เมื่อกี้ 54 อันนี้ 50 เอ้ย เมื่อกี้ 55 อันนี้ 56 อันนี้ 56 ค่ะพี่ๆ นะ เนี่ยมันจะเบลอๆ อย่างเงี้ยเนี่ย อันนี้นะคะ 56 นะพี่ๆ นะ รายการต่อไปจ้ะ รายการที่ 57 ค่ะ 57 นะพี่ๆ องค์นี้นะ 57 นะ รายการต่อไปรายการที่ 58 ค่ะ ไปที่รายการต่อไปรายการที่ 59 จ้า 1 ถึง 60 300 บาทนะพี่ๆ นะ อันนี้ 59 นะจ๊ะ รายการต่อไปจ้า รายการที่ 60 องค์นี้นะ 60 นะพี่ๆ นะ นี่นะคะ 300 ก็มีประมาณนี้นะ ถึง 60 นะคะ นี่ทำไมกล้องไม่ชัด อันนี้นะ 60 นะ เหมือนจะไม่ค่อยชัดนะพี่ๆ เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ <coughs> โอเค ชัดแล้ว วันนี้รายการที่ 60 นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รายการ 800 บาทจ้า 800 บาทมี 6 รายการนะ เริ่มตั้งแต่รายการที่ 61 นะคะ อันนี้นะคะ 61 ค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดพี่ๆ เป็นหลวงปู่ทวดนะ รายการที่ 61 นะคะ องค์นี้ 800 บาทนะพี่ๆ องค์นี้ 800 บาทนะ 61 นะคะ รายการต่อไปจ้า รายการที่ 62 62 เป็นพระหูยานเนื้อชินเลี่ยมนะพี่ๆ นะ 62 เป็นพระหูยานเนื้อชินเลี่ยมแบบนี้นะ องค์นี้ก็ 800 บาทนะ ให้ดูเนื้อข้างหลัง เพราะข้างหน้าน่าจะไม่เห็นนะ แต่จะลองส่องให้อีกรอบหนึ่งนะ 62 นะพี่ๆ นะ ก็จะไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่ากรอบเขาเก่ามาก รายการต่อไปรายการที่ 63 องค์นี้เป็นพระปิดตารายการที่ 63 พี่ๆ องค์นี้ก็ 800 บาทนะ 63 นะจ๊ะ ส่องพอเห็นเนื้อนะ นี่ 63 นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 64 องค์นี้เป็นปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่ 64 ค่ะ องค์นี้เป็นปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่ 64 องค์นี้ 800 บาทนะพี่ๆ นะ แต่ส่องอาจจะไม่ค่อยเห็นเนื้อเลย เพราะว่ากรอบเขาปิดหมด เดี๋ยวจะลองส่องข้างหลังให้นะ สำหรับรายการที่ 64 นะคะ เนื้อจะประมาณนี้นะ 64 นะพี่ๆ นะ รายการต่อไปรายการที่ 65 ค่ะ องค์นี้เป็นพระ 25 ศตวรรษเลี่ยมนะพี่ๆ นะ พระ 25 ศตวรรษเลี่ยมนะ 65 นะพี่ๆ นะ ก็มีประมาณนี้เลยนะ แล้วแต่พี่คนไหนชอบรายการไหนนะพี่ๆ นะ แจ้งมาได้เลยนะ องค์นี้ 65 นะคะ รายการต่อไป รายการที่ 66 ค่ะ รายการสุดท้ายนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะ รายการที่ 66 เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะจ๊ะ สำหรับรายการ 800 นะ 61 ถึง 66 นะพี่ๆ นะ 61 ถึง 66 นะคะ 800 บาทนะ 1 ถึง 60 รายการ 300 บาทจ้ะ โอนส่งฟรีปลายทางบวก 50 บาททุกรายการนะ โอนส่งฟรีปลายทางบวก 50 บาท 10 บาททุกรายการพี่ ถูกใจรายการไหนนะ แจ้งรายการพร้อม EP นะพี่ๆ นะ ถูกใจรายการไหนแจ้งรายการพร้อม EP นะ หนูแล้วก็หนูไม่รับจองรับจองของทุกกรณีนะ ให้พี่ๆ ที่ ให้พี่ๆที่พร้อมก่อนนะพี่นะ ให้สิทธิ์พี่ๆที่พร้อมก่อนนะสำหรับ EP ที่ 56 ก็มีประมาณนี้พี่ๆหนูฝากช่องทางการติดต่ออีกหนึ่งรอบนะคะ ช่องทางการติดต่อนะ มีสแกน QR code นะ หรือจะโทรเบอร์ติดต่อเป็นเบอร์ 063 020 ค่ะ 8898 063 020 8898 พี่ๆเบอร์นี้ add ได้ทั้ง ID Line แล้วก็แบบเบอร์โทรเลยนะ สามารถ add ได้ทั้ง ID Line แล้วก็แบบเบอร์โทรเลยนะคะสำหรับ EP นี้ก็มีประมาณนี้นะพี่ๆนะ ขอบคุณสำหรับพี่ๆที่รับชมจนจบคลิปนะพี่ๆนะ อย่าลืมนะ แจ้งรายการพร้อม EP นะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะกับสวัสดีค่ะ